สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ไฟฉายนะครับ ไฟฉายติดพวกปืนยาวลูกกรดปืน อัดลมอัดแก๊สนะครับ ปืนสั้นนะครับ จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมด4รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นไฟฉายติดพวกปืนสั้นนะครับ ราง 20 มิลนะครับ ติดกับปืนทุกชนิดนะที่มีรางขนาด 20 มิลนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ 950 บาท body สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับมีเลนส์เปลี่ยนให้3ชุดนะครับ เลนส์เขาจะมีสำหรับเปลี่ยนนะหน้าเลนส์เนี่ยเปลี่ยนได้3สีนะครับ จะมีสีแดงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินสีเหลืองนะครับ เนี่ย นี่นะครับ สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ3สีนะฮะ ไว้สำหรับ ส่องสัตว์นะฮะพวกนี้นะฮะ ฐานนะครับ ฐานเนี่ย ปกติเนี่ยใช้ก้อนเดียวนะ แต่ว่าทางร้านจะแถมให้2ก้อนนะครับ นะแถมเป็น2ก้อนนะสเปรย์ให้ก้อนนะใช้ก้อนนะแถมก้อนนะครับเป็น2ก้อนนะครับ รุ่นที่2นี่จะเป็นของ UltraFire นะครับ UltraFire เนี่ยตัวนี้จะมี step เดียวนะฮะมีจังหวะเดียวนะ ไฟจะมี2สีนะฮะสีขาวกับสีเหลืองนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะฮะไฟจะมี step เดียวนะฮะไฟ2สี สีขาวกับสีเหลืองนะฮะราคาอยู่ที่640 บาทนะครับ ของแถมก็จะมี นะฮะ ตัวชาร์จนะครับ ขาเลข8นะครับสำหรับติด scope นะขนาด25 มิลนะครับ แล้วก็ ฐานชาร์จนะฮะ1ก้อนนะฮะ ชุดที่3นะครับ ชุดที่3ก็จะเป็นของ Visionking นะครับ ไอตัวนี้ก็จะมีไฟ2สีเหมือนกันนะครับ สีเหลืองกับสีขาวนะฮะ ปรับความสว่างได้ระดับเดียวนะ step เดียวนะฮะ เนี่ยสีเหลืองนะฮะ นี่สีขาวนะฮะ เนี่ย ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะครับ นะฮะ ไฟจะมี2สีสีเหลืองสีขาวปรับได้1 step นะ step เดียวนะครับของแถมก็จะมีนะฮะ ลังถ่านนะครับ แล้วก็ ถ่านชาร์จนะครับ ที่ชาร์จ1ตัวแล้วก็ถ่านชาร์จ1ก้อนนะฮะ รางขนาด21มิลนะครับใช้กับปืนทุกชนิดที่มีรางขนาด20ถึง21มิลนะลูกซองได้ก็ได้นะฮะตัวนี้ นี่ครับ สวิตช์หางหนู1ตัวนะครับ เลข8นะฮะตัวนี้ไว้สำหรับติด scope นะครับ ไอตัวนี้เป็นรางเสริมนะครับไว้ติดเลเซอร์ก็ได้นะฮะเนี่ยด้านข้างกันเนี้ย ติดกับพวก scope หรือกล้องพวกกล้องติดปืนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทถ้วนนะครับ ไอตัวที่4เนี่ยตัวนี้จะมีไฟทั้งหมด5ระดับนะครับนะมีสว่างมาก สว่างกลางสว่างน้อยกระพริบช้ากระพริบเร็ว นะไฟจะมีด้วยกัน2สีนะครับนะฮะ สีเหลืองกับ สีขาวนะฮะ เนี่ย body สวยงามนะครับ สวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านหลังนะฮะ ตัวนี้นะฮะราคาอยู่ที่900 บาทนะครับ ของแถมก็จะมีนะครับขาเลข8นะครับ ขาเลข8เนี่ยไว้ติดกับ scope พวกกล้องติดปืนนะพร้อมรางเสริมนะรางเสริมไว้ติดเลเซอร์นะฮะ แล้วก็ หม้อแปลงนะฮะ1ตัวนะฮะแล้วก็ ถ่านชาร์จ1ก้อนนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับราคานะครับ รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ สามารถรับชมที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามนะครับทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆนะครับ มานำเสนอให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ